กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะอ่ะเบรกนี้ค่ะเราก็มาเกาะติดข่าวในวงการบันเทิงไทยบ้านเราในหน้าเว็บไซต์กันอีกเช่นเคยค่ะกับเว็บไซต์ของรักดาราค่ะน้องเบลค่ะในเบรกนี้ค่ะเราจะขอเริ่มต้นข่าวแรกค่ะกับข่าวของพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะวันนี้ในเว็บไซต์ของรักดาราค่ะเขาลงแบบนี้ค่ะว่าบุ๋มประกาศแขวนเต้าซื้อใจคนรับสุดท้อทำดีแต่โดนด่าขอบคุณคนยกเป็นปวีณาสองค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่พี่บุ๋มนะคะเจอคดีสลดน้องแก้มนะคะวัยสิบสามปีนะคะถูกทรชนหื่นเนี่ยนะคะข่มขืนบนรถไฟแล้วโยนศพทิ้งข้างทางงานนี้นักแสดงสาวสวยนะคะพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีของเราก็เลยขออาสาเป็นแกนนำออกมารณรงค์ล่าหนึ่งแสนรายชื่อเพื่อแก้กฎหมายข่มขืนให้เป็นประหารชีวิตแต่ก็ไม่วายค่ะที่จะโดนคนเนี่ยนะคะที่แบบว่าเห็นดีด้วยแล้วก็ไม่เห็นดีด้วยออกมาพูดประมาณว่าทำไปเพื่ออะไรในเมื่อตัวเองเนี่ยนะคะก็ยังแต่งตัวล่อแหลมยังถ่ายแบบเซ็กซี่ยังโชว์เต้าอยู่
คุยข่าวบันเทิงค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
งานนี้พี่บุ๋มฟังแล้วนะคะก็มีทั้งท้อใจแล้วก็เป็นแรงฮึดขึ้นมาว่างั้นถ้าบอกว่าฉันถ่ายเต้าอยู่เนี่ยฉันก็แขวนเต้าเลยดีกว่า
เออ
เรียกว่าจะเป็นการแขวนเต้าแบบถาวรค่ะเพื่อหันมานะคะช่วยเหลือสังคมแบบจริงจังค่ะงานนี้พี่บุ๋มนะได้มีโอกาสมาเปิดใจถึงประเด็นร้อนนะขณะมาบันทึกเทปรายการคนดังนั่งเคลียร์ค่ะพี่บุ๋มพูดแบบนี้นะคะว่าตอนนี้มีจดหมายเข้ามาหาเยอะมากนะคะต้องบอกว่ามีการจัดเรื่องของเอกสารนะคะแค่สองวันที่ผ่านมามีเอกสารประมาณสิบกระสอบ
ฮะเยอะมาก
สิบกระสอบคุณน้องคะยังไม่หมดนะคะนี่ยังไม่ครบหนึ่งแสนชื่อแต่พี่บุ๋มคาดว่ามันน่าจะเกินหนึ่งแสนชื่อแล้ววันนี้ที่ไม่ได้คุยอาจคุยกับพี่บุ๋มนะแล้วก็ยังบอกอีกว่านะคะต้องใช้เวลาพอสมควรในการแยกค่ะว่านะคะเป็นเอกสารแบบไหนนะคะเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนะทำกันถึงเที่ยงคืนแล้วก็กลุ่มแฟนคลับเนี่ยก็มาช่วยพี่ทำด้วยนะคะตอนนี้นะคะรายชื่ออย่างเดียวเนี่ยไม่รวมเอกสารก็เกินแสนแล้วค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ โอ้ เยอะมาก
ไม่รวมไม่รวมเอกสารหมายถึงเอกสารบัตรประชาชน
ค่ะ
สำเนาทะเบียนบ้าน
อ่าฮะ
นะคะที่ส่งกันมารวมๆกันมานะคะจริงๆเขาบอกว่าเกินแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนื้อหาทางรัฐธรรมนูญตามพระราชบัญญัติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยจะต้องเกิน ห้าหมื่น รายชื่อ
โอ
นี่คือเห้ตุผลที่พี่ขอ หนึ่งแสน รายชื่อเนื่องจากว่าบางคนส่งมาอายุไม่ถึง สิบแปด ปีก็เลยต้องมานั่งคัดก่อนว่าคนที่จะมีสิทธิ์ล่ารายชื่อได้ต้องอายุเกิน
ค่ะ
สิบแปด ปีเท่านั้น
ค่ะ
นะคะแล้วพี่บุ๋มยังพูดว่าถ้าครบแล้วนะจะเข้าไปยื่นเรื่องให้กับประธานคสช.ด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะตอนนี้กำลังนัดวันกันอยู่ค่ะคาดว่าไม่น่าจะเกินวันที่ สิบเก้า หรือวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะจะเข้าไปแน่นอนค่ะและในเรื่องของคดีของน้องแก้มนะคะก็จะบอกเลยว่านะคะได้จับมือกับพี่เรียบร้อยแล้วฝากอะไรมาให้พี่ทำเนี่ยเยอะแยะมากมายนะแล้วที่สำคัญยังเป็นกำลังใจให้กับพี่บุ๋มได้เดินหน้าต่อไปนะคะเพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยนะเขาบอกว่า
อือฮึ
เอ่อไอ้กฎหมายเนี่ยนะคะภายใต้สิทธิมนุษยชนเนี่ยซึ่งตามกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะถ้าเกิดศาลบังคับคดีจำหน่ายโทษมาแล้วเนี่ยว่าต้องประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยตอนนี้อาจจะจำคุกตลอดชีวิตเนื่องจากผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
ค่ะ
ถ้าจำคุกตลอดชีวิตจริงๆไม่ว่าจำคุกแปดปีแล้วนะออกมาป่ะไม่ใช่แบบปีแล้วออกมานะคะหรือว่าพอเข้าไปอยู่ในคุกแล้วบำเพ็ญประโยชน์ไงได้เป็นนักโทษชั้นดี
เออ
พอถึงวันสำคัญสำคัญก็มีการลด
ก็โดนปล่อยลดโทษ
ลด ลดลดมาเรื่อยๆไง
ค่ะ
ออกมาก็มาทำกระทำความผิดอีกเพราะฉะนั้นนะคะกฎหมายแบบนี้มันควรที่จะรัดกุมแล้วก็เข้มมากขึ้นนะพี่บุ๋มบอกค่ะแล้วกระแสที่ออกมางานเรื่องที่ว่าพี่เองนะคะแหมจะมารณรงค์ทำไมในเมื่อตัวเองเนี่ย
อือหือ ในเมื่อตัวเองยังถ่ายแบบเซ็กซี่อืม
ยังโชว์เต้าอยู่เลยพี่บุ๋มบอกว่าฟังแบบนี้แล้วมันโกรธแล้วมันปี๊ดมากค่ะนะคะสไตล์พี่บุ๋มนะนึกถึงหน้าพี่เขาออกเลยแต่บอกตรงๆเลยว่าที่ทำนี้นะคะไม่ได้หวังอะไรเลยนะหวังแค่อยากจะให้นะตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนสตรีค่ะผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่จะมาเรียกร้องสิทธิ์ว่า
ค่ะ อือหือ
ไม่ใช่ว่าผู้หญิงโดนกระทำแล้วนะจะปล่อยปละละเลยนะคะมันควรจะมีสถานที่หรือพื้นที่ความปลอดภัยให้กับผู้หญิงมากกว่านี้น้องเบลเพราะว่าทุกวันนี้นะคะไม่ใช่แต่เฉพาะการเดินออกไปจากนอกบ้านพอดีอยู่ในบ้านเนี่ยมันยังเข้ามาทำร้ายเราได้เลย
ค่ะ เออครั้งทั้งที่เราคิดว่าแบบบ้านเนี่ยคือสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับที่สุด
มันปลอดภัยที่สุดแล้ว ใช
ไอส่ถานที่ที่ปลอดภัยนี่แหละ
มันก็เป็นที่อันตรายได้จริงๆนะนี่พูดเรื่องจริงนะพี่บุ๋มเลยบอกว่าไอ้การที่เราออกมาเป็นตัวแทนของผู้หญิงแล้วเราโดนแบบนี้ถามว่าเราท้อไหมเราท้อแต่เราอย่าท้อตามสิ่งที่คนอื่นพูดเราเอาความท้อเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันแล้วก็สู้ต่อไปพี่บุ๋มเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้าพูดแบบนี้นะฉันแขวนเต้าเลยดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ อือฮึ ค่ะ เออ
แบบถาวรเลยดีกว่าเพราะว่าฉันต้องการที่
จะได้ไม่ต้องโดนคำครหาอะไรได้
ใช่ทำงานเพื่อสังคมดีกว่านะแล้วพี่ก็รู้สึกว่านะสังคมเนี่ยเรามีอะไรพอมีเรื่องอะไรขึ้นมาก็เอาแต่ด่ากันโพสต์ขึ้นเฟซว่าไม่เห็นด้วยแต่ไม่ได้ลงมือทำอะไรจริงจังนี่ไงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนี่คือสิ่งที่พี่โดนมาเพียงว่าใครออกมาต้องมาโดนด่าพี่ถามสักนิดนึงอีกหน่อยนะคะว่าการที่ออกมาทำความดีเนี่ยคุณกล้าอย่างฉันไหมเออ
อือฮึ เออ
เรื่องจริงเรื่องจริงฟังไว้ให้ดีนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลาย
คือจริงแล้วเนี่ยชูเอ่อเขาเนี่ยทำความดีช่วยเหลือสังคม
อืม ใช่ ใช่
น่าจะมีการสนับสนุนไม่ใช่กลับมาแบบเฮ้ยโพนู่นโพนี่ต่อว่าเข่า
ถูก ถูก ใช นายถามอย่างที่บอกไปว่าพี่บุ๋มท้อไหมพี่บุ๋มบอกว่าตอนนี้น้ำหนักพี่ลดลงมาสามโลนะแค่สัปดาห์เดียวตั้งแต่วันที่พี่แถลงข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคืออยู่ดีก็โดนด่ากับสิ่งที่เราตั้งใจทำความดีพี่ว่ามันอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้พ่อพี่ก็ไม่เคยเลยนะถึงขนาดที่วิ่งมาหาที่บ้านมีคนไปเล่าให้พ่อพี่บุ๋มฟังนะคะว่าโดนหนักมากตอนนี้มันระแวงไปหมดแม้กระทั่งการไปงานศพน้องแก้มอันนี้ขอชี้แจงนิดนึงนะพี่บุ๋มบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยพี่บุ๋มไปเอ่อเขาบอกว่าพี่บุ๋มเนี่ยนะคะไม่ได้ตั้งใจไปที่งานใครที่ตามอินสตาแกรมพี่บุ๋มเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าพี่บุ๋มเขียนว่าไม่กล้าไปงานเนื่องจากคนหาว่าพี่บุ๋มเนี่ยเกาะกระแสน้องแก้มดังเฮ้ย
อืม ค่ะ เอ อ
ระดับบุ๋มปนัดดาเนี่ยนะ
แป๊บหนึ่งแล้วคุณคุณคิดได้ยังไงพี่บุ๋มเนี่ยไปถึงนางสาวไทยเป็นถึงอาจารย์สอนพิเศษตามมหาวิทยาลัยที่สำคัญเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆจะต้องเขาเรียกได้ว่าอะไรอ่ะ
ต้องเกาะกระแสคนตายดัง เออ ใช่ ใช่ ถูก เกาะคนตายดังเนี่ยนะ
เกาะคนตายดังเนี่ยเหรอใช้อะไรคนคิดเนี่ยคนคิดเนี่ย
เฮ้ยคุณเอาอะไรคิด เอาอะไรคิดถามนิดนึง
ถูกต้อง
แค่พี่บุ๋มขยับร่างกายไปไหนก็เป็นข่าวแล้ว
ใช
แค่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวในอินสตาแกรมยังเป็นข่าวได้
่ คือจริงๆแล้วไม่ต้องอาศัยคนที่แบบจากโลกนี้ไปแล้วเพื่อเกาะกระแสความดังแค่เขาเนี่ยคืออ่ะเรียกว่าแบบไฮโซเลยก็ได้แค่ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็เป็นข่าวแล้วถูกไหมไม่จำเป็นต้องแบบไปเกาะกระแสนู่นนั่นนี่
อ่ะฮะ มันไม่ใช่อ่ะ ใช่ถูก จริงจริงนี่แล้วพี่บุ๋มบอกว่ามันเจ็บจริงๆนะมันเจ็บมากเจ็บจนจุกนะคะแต่ว่าในภาพเนี่ยที่เห็นว่าพี่บุ๋มเนี่ยเอาพวงหรีดเนี่ยคือคุณแม่ของน้องเขาเนี่ยให้เกียรติพี่บุ๋มเนี่ยเอาพวงหรีดไปวางค่ะกลางงานคู่กับพวงหรีดท่านประยุทธ์เราก็นึกทำไมดาราเวลาดาราคนอื่นไปทำไมไม่ด่าทำไมแต่ว่าเราไปปุ๊บถึงด่าเราเพราะในงานเนี่ยมันไม่ใช่มีพวงหรีดของพี่บุ๋มคนเดียวที่เป็นดารามันมีอีกหลายคนมากนะคะที่เราเห็นกันนะคะไปร่วมงานมาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะคะคือพอโดนเป็นกระแสปุ๊บพี่บุ๋มบอกว่ามันก็ท้อนะแล้วตอนนี้พี่บุ๋มเองนะคะก็บอกเลยนะคะว่านะคะตอนนี้พี่บุ๋มเนี่ยสอนศิลปะเด็กพิการอยู่ที่ปากช่องพี่บุ๋มเองก็มีอีกหนึ่งรายการที่ต้องทำก็คือสงครามความรักนะคะแล้วก็ขอขอให้พี่บุ๋มเนี่ยใส่ชุดดำพี่บุ๋มเองว่ากะว่าจะสอนกลุ่มเนี้ยคือตอนเย็นนั่นเองค่ะแล้วก็จะบอกกับน้องๆด้วยนะในเรื่องของการเดินทางอะไรเงี้ยคือจ่ริงๆแล้วอย่างที่บอกไปอย่างที่พี่บุ๋มก็พูดอยู่เนี่ยนะส่วนเรื่องที่บอกว่ากระแสสังคมเนี่ยมองว่าเรื่องการแต่งตัวและถ่ายเซ็กซี่เนี่ยทุกคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะคะพี่บุ๋มบอกว่าดิฉันเนี่ยก็กลับมาเป็นปนัดดาคนเดิมนะคะต่อให้บุ๋มใส่เสื้อคอเต่าเอาความเป็นธรรมกับบุ๋มหน่อยบุ๋มก็ดูเซ็กซี่ไหมถูก
เออ เป็นกระแสเลยสร้างกระแส ค่ะ อือฮึ ใช ค่ะ อืม
จริงๆพูดเรื่องจริง
คือคนมันจะเซ็กซี่อ่ะมันไม่ได้อยู่ที่แบบ
มันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า
ต้องใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายอ่าเรียกว่าอะไรถ่ายแบบชุดว่ายน้ำถ่ายแบบเซ็กซี่
พูดง่ายๆถ้าไม่เปรียบเทียบพี่บุ๋มเปรียบเทียบถึงอ้ำพัชราภาวันว่างๆพัชราภาใส่เสื้อผ้าไงเสื้อยืดกางเกงยีน
หรือไม่ก็บางทีก็แบบ
ทำไมดูเซ็กซี่ได้
ปิดหมดเลยคือมองไม่เห็นร่างกายเลยแต่ว่าเขาก็ยังดูเซ็กซี่
ใช่ นั่นไงพี่บุ๋มก็ถึงบอกนี่ไงวันที่ฉันเป็นบุ๋มธรรมดาฉันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่ก็ยังดูว่าฉันเซ็กซี่ได้หรือคุณต้องการให้บุ๋มใส่กระโปรงทรงเอขอความเป็นธรรมให้กับบุ๋มหน่อยนะคะนี่นี่นี่นะบุ๋มแค่คนหนึ่งที่ออกมาทำงานเพื่อสังคมหนึ่งในชีวิตแล้วก็กลับมาเป็นดาราเหมือนเดิมไม่ใช่นายกนี่ช่วยอะไรก็ช่วยได้ดังนั้นคุณอยากให้บุ๋มใส่เสื้อผ้าชุดไหนก็ส่งมาบอกค่ะ
เออ อือฮึ เออ ค่ะ
เรามัวแต่ไปแคร์คนอื่นเนี่ยโดยที่เราไม่แคร์คนรอบข้างเราหรือคนที่อยู่กับเราเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ไหวนะ
อยากให้พี่บุ๋มใส่แบบไหนนอกจากจะส่งมาบอกแล้วถ้าอยากให้เขาใส่จริงๆเนี่ยส่งมาให้เลยก็ได้นะเออ
เออ ใช่ นี่ไงนักข่าวถามต่อนะคะด้วยเหตุนี้หรือเปล่านะคะที่คนว่าว่ามัวแต่ไปรณรงค์เนี่ยรณรงค์ตัวเองก่อนหรือเปล่าประมาณแบบนี้พี่บุ๋มเลยตัดสินใจที่จะไม่ถ่ายชุดว่ายน้ำอีกแขวนเต้าอีกพี่บุ๋มบอกว่าที่พี่บุ๋มไม่ถ่ายชุดว่ายน้ำเพราะว่ารู้สึกว่าบางคนที่เป็นสื่อมานั่งจับเจ้า
เออฮะ
แค่ sensitive กับนมและข้างล่างดิฉันเนี่ยเอาอย่างนี้ไหมซื้อใจกันเลยดีกว่าบุ๋มนักเลงคนหนึ่ง
เออ
เออเออถ้าคุณเขียนมาว่าไม่คัดค้านกับสิ่งที่บุ๋มกำลังทำแต่คุณรู้ว่าสิ่งที่บุ๋มกำลังทำแต่งตัวอยู่ถ่ายชุดนั้นนั้นมันไม่เหมาะไม่ควรบุ๋มจะให้อภัยในสิ่งที่คุณด่าบุ๋มมันเคยย้อนไปมันเคยมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งด่าพี่บุ๋มเรื่องการแต่งถ่ายชุดว่ายน้ำนะคะแล้วบุ๋มจะแก้ไขในอดีตเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้หรอกเพราะว่านะคะการเป็นดารา
ค่ะ
คุณต้องเข้าใจว่าดาราเนี่ยเขาก็ต้องมีเซ็กซี่บ้าง
ถูกต้อง
จะให้มามิดชิดเนี่ยมันเป็นไม่ได้
คือการเป็นดาราต้องมีแบบหลาย character หลายนู่นนั่นนี่ก็จะให้แบบแบบอ่ะพอแต่งตัวแบบเดียวเชยจังนี่มันยุคมันสมัยไหนแล้วทำไมยังแต่งตัวแบบนี้อยู่
ขนาดสมัยโบราณโบราณ อ่ะ ใช่ เออ นั่นไง นั่นไง ก็นี่ไงก็ถึงบอกไงแล้วพี่บุ๋มบอกว่านะคะก็เลยพูดว่านะคะจะปล่อยวางและไม่ไม่อยากจะเข้าไปอะไรกับพวกนี้แล้วนะคะก็คือว่า
อือฮึ ค่ะ
เอากำลังใจจากคนที่เขายังให้กำลังใจเราอยู่เนี่ยนะคะมาเป็นกำลังใจสู้ไปดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ถามว่าประชดหรือเปล่าพี่บุ๋มพูดเลยว่าประชดใครประชดเสียตังค์ไม่หรอกค่ะพี่นักเลงพอ
อ
อืมตบมือืให้ดีไหม
ม
สุดยอดพี่บุ๋มนี่นะอยากจะบอกว่าวันนั้นฟังพี่บุ๋มแล้วแบบสุดยอดมากหลายคนมองพี่บุ๋มว่าพี่บุ๋มเป็นปวีณาคนที่สองพี่บุ๋มบอกว่าพี่คงว่าไม่ใช่เพราะคุณปวีณาทำงานมาหรอกนะ
ค่ะ
ท่านน่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะมีความชัดเจนในการทำงานอยู่แล้วของท่านหลายเคสที่พี่ส่งให้ท่านช่วยเหลือเพราะพี่เองไม่ใช่องค์กรมูลนิธิบางทีเคสมาถึงมือพี่มันก็เกินมือเกินความสามารถการที่เราจะไปเอาเด็กคนหนึ่งออกมาจากครอบครัวที่โดนข่มขืน
อืม
ทารุณกรรมถ้าแม่เขาอยู่ตรงนั้นไม่สามารถออกมาได้แล้วเราจะออกมาได้ไงก็ต้องส่งให้กับมูลนิธิโดยตรง
ค่ะ ใช่แล้ว
ให้เขาช่วยเหลือออกมาถามว่าก่อนหน้านี้เคยมีใครรู้ไหมว่ามีพ่อแม่หลายคนที่ส่งจดหมายมาว่าลูกเขาโดนทารุณกรรมลูกเขาโดนข่มขืนนะมีใครรู้บ้างไหมเพิ่งมารู้เอาตอนที่คดีน้องแก้มเกิดขึ้น
อือฮึ
แค่นั้นเองแต่ก่อนหน้านี้เคยรู้ไหมเขาทำความดีมาก่อนแล้วไปไปสืบกันนิดนึงเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะแล้วส่วนเรื่องของเพจที่ควรตั้งแอนตี้นะเขาบอกว่าไม่ต้องแอนตี้พี่หรอกค่ะพี่เนี่ยเป็นแค่เราคนหนึ่งถ้าเห็นภาพข่าวแล้วหมั่นไส้ไม่รู้จักกันแล้วมาทำขนาดนี้พี่ว่าคุณว่างเกินไป
เออจริง
ชัดเจนไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาว่างที่คุณจะมาโพสต์ด่าหรือเขียนด่าคนอื่นที่เขากำลังทำความดีให้กับสังคมเนี่ย
จริง เออ เพื่อสังคมเนี่ย เอาเวลาว่างของคุณไปพัฒนาตัวเองดีกว่าไหม
ถูกต้อง
แล้วพี่บุ๋มยังฝากบ่อยว่าถ้าแน่จริงว่างเนี่ยมาเจอกัน
อย่าเก่งแต่ในคีย์บอร์ด เออ
<laughs> มาเจอกันพี่บุ๋มบอกมานั่งคุยกันหน่อยสิว่าคุณตั้งเพจแอนตี้ฉันเนี่ยคุณตั้งเพราะอะไรคุณมีสิทธิ์อะไรมาแอนตี้ฉันแล้วคุณทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
ค่ะ เออ เออ แค่ฉันนี่ไปทำอะไรให้คุณเออ
เออมานั่งคุยกันสักนิดนึง
ค่ะ
เออฉันชอบอ่ะ